วอลเปเปอร์สายมูหรือวอลเปเปอร์เสริมดวงเป็นวอลเปเปอร์ที่มีครบทั้ง เจ็ด วันครบทั้ง สี่ ด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนหรือแม้แต่ความรักนะคะ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้กับทุกท่านแล้วนะคะรับประกันความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเนื่องจากได้ผ่านพิธีการที่เรียกว่าการสวดมนต์ใหญ่แล้วก็การกรวดน้ำที่ส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อเปิดทิศเปิดทางให้กับทุกท่านนะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะหากซื้อตอนนี้นะคะแม่หมอแถมฟรีนะคะคาถาท้าวเวสสุวรรณที่จัดทำโดยช่อง Sun Star Horoscope ด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจนะคะแม่หมอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เปิดดูดวงไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงส่วนตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูได้ทุกด้านนะคะ ทั้งการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักนะคะ หนึ่งคำถาม สามสิบห้า บาท สามคำถาม หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นการถามแบบเจาะจง ถามตอบเป็นข้อความเท่านั้นไม่มีการโทรนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ตามรูปได้เลยนะคะ หรือว่าอีกช่องทางนึงแม่หมอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์อันเหลือร้ายของคุณคืออะไรนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งอันดับแรกเลย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดุนะคะ ดุมากนะคะ หน้านิ่งนะคะ บางคนอาจจะมีลักษณะที่ว่าเสียงนิ่งด้วยนะคะ คือดูไม่ออกเลยว่าคุณคิดอะไรอยู่นะ เป็นลักษณะที่ว่าเป็น monotone เลยนะคะ monotone monophase อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นคนที่มีสตินะคะเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจจะไม่ทำ แล้วก็จะไม่คิดที่จะพูดมันออกมาเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอะไรแล้วเนี่ย นั่นแปลว่าคุณต้องมั่นใจในระดับหนึ่ง นั่นแปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรละเอียด แล้วก็คิดอะไรอย่างรอบคอบมากทีเดียวนะคะ คนกองนี้เสน่ห์ของคุณเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นความดุดัน ความมุทะลุ ความไม่เกรงใจใครนะคะ คุณเป็นคนจริงจังและเป็นคนจริงใจนะ ซึ่งคนอื่นเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนเนี้ยของคุณมากๆเลย ในโหมดที่คุณเป็นคนจริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว มั่นคงนะคะ มีความอดทน ความเพียรพยายามสูงมากนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะได้อะไรอ่ะ คนกองนี้ไม่เคยยอมแพ้นะนะคะ มันจึงเป็นลักษณะที่ว่าไม่มีคำว่าแพ้ในพจนานุกรมฉบับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคเลยนะคะ ไม่ว่าชีวิตจะต้องล้มลุกคลุกคลานสักแค่ไหน ถึงแม้ว่าคุณจะป่วยอยู่แต่เชื่อไหมว่าคุณสามารถลุกขึ้นมาทำงานได้อะ ด้วยความมี passion ในหัวใจของคุณอย่างไม่ย่อท้ออะค่ะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ที่อยู่ในภายในจิตใจของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจมั่นคงนะคะ ไม่หวั่นไหวต่ออะไรง่ายๆ จิตใจมั่นคงดั่งหินผาเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนอื่นเขามองว่าเนี่ยคือความร้ายกาจของคุณที่คุณยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ไม่เคยจางหายไปเลยนะคะ คุณเป็นนักคิดนักวางแผนนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถรักษาสมดุลในชีวิตได้เป็นอย่างดี คนกองนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นลักษณะที่ว่าเป็นเสน่ห์ที่อยู่ภายในของคุณ แล้วมันชายนิ่งออกมาจนคนอื่นเขาสัมผัสได้ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างร้ายกาจนะคะ เป็นคนที่ balance พลังงานในตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นคนที่มีตรงกลางนะ คือไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไป ถึงแม้ว่าจะมีบ้างที่เป็นคนจริงจังนะคะ ดุดันนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้ limit ว่า ตรงเนี้ยเอาแค่นี้นะ หรือว่าตรงเนี้ยเอาแค่ตรงไหนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ในหัวใจแล้วก็ในตัวตนของคุณนะคะ เป็นนักคิดนักวางแผนนะคะ ชอบการเดินทางรักอิสระนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีโหมดดุดันนะ ซึ่งแม่หมอมองว่าไอ้โหมดดุดันของคุณเนี่ย มันจะแสดงออกเวลาที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่าในเวลาที่คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าการมี passion ในเป้าหมายนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยเข้าสู่โหมดนี้นะคะ แต่ว่าถ้าในโหมดปกติเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ น่าเข้าหาเหมือนกัน ถ้าคุณอารมณ์ดีนะ แต่ถ้าคุณเข้าโหมดจริงจังเมื่อไหร่ไม่ค่อยมีใครเข้าหน้าคุณติดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณจริงจังอ่ะ คุณดุมากเลยนะนะคะ แต่คนกองนี้ด้วยความที่เป็นคนที่รักอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความขี้เบื่อเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบความท้าทายนะ แล้วก็ไม่เกรงกลัวอะไรใดๆที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าความท้าทายนั้นจะยากสักแค่ไหน แต่คุณเอาอยู่ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ชอบในเรื่องยากๆ คุณสามารถทำให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายๆได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ในขณะเดียวกันคนกองนี้น่าจะเป็นคนที่ extrovert เหมือนกัน
ถึงแม้ว่าจะดูหน้านิ่งๆนะคะ เสียงนิ่งๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คนนะคะ ชอบที่จะเดินทางหรือว่าเรียนรู้ที่จะเจอผู้คนใหม่ๆนะคะ ชอบรู้จักผู้คนใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่กระตือรือร้นว่องไวกระฉับกระเฉงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมีความลึกลับเข้าใจยากนะคะ แต่เป็นคนตรงไปตรงมามากๆนะคะ บางครั้งเนี่ยมากจนเกินไปจนดูโผงผางเลย คนกองนี้นะคะ แอบกระซิบนะ อย่าทำให้คนกองนี้โมโห เพราะว่าถ้าโมโหเนี่ยเอาไม่ลง เพราะว่าคนกองนี้เป็นคนโมโหร้ายเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นอย่าแย่เสือนะคะ ในขณะที่มันหลับอยู่อย่าแย่มันนะคะ เพราะว่าชีวิตคุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะคะ เพราะโมโหเนี่ยเหมือนพายุลูกหนึ่งดีๆนี่เองนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าทำไม่ดีอ่ะจะเข้าตัวเร็วมากนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงในทุกรูปแบบนะคะ ก็อย่างที่บอกคนกองนี้ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วนะคะ คุณจึงไม่ได้กลัวว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะมาในรูปแบบใดนะ คุณรับได้หมดนะคะ จะเปลี่ยนแปลงเร็วหรือว่าเปลี่ยนแปลงช้า จะเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่หรือว่าเล็กเนี่ย คุณรับได้หมด รับได้ทุกสถานการณ์นะคะคุณเป็นคนที่มั่นคงนะคะ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ ถึงแม้บางท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ยผมไม่ได้มั่งคั่ง ผมไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย ผมออกจะยาจกด้วยซ้ำ หรือว่าผมก็มีพอกินนั่นแหละ ไม่ได้ถึงขั้นร่ำรวยอะไร แต่ว่าลักษณะภายนอกที่คนมองเห็นน่ะ คือภาพลักษณ์ของคุณมันเป็นอย่างนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ใช้แบรนด์เนมหรูหราอะไร แต่ว่าออร่าความอันมีจะกินของคุณเนี่ยมันออกมานะคะ คุณเป็นคนที่สามารถสร้างความฝันหรือว่าสามารถสร้างฐานะของตัวเองด้วยตัวเองจนมั่งคั่งและร่ำรวยได้นะคะ นั่นแปลว่าถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ร่ำรวยในตอนนี้ แต่บอกเลยว่าคุณจะร่ำรวยในอนาคตได้แน่นอนด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิตได้ค่อนข้างดีนะคะ วางแผนได้รัดกุมแล้วก็รอบคอบนะคะ ชอบคิดเรื่องการลงทุนหรือว่าทำธุรกิจนะคะ แล้วก็บ่งบอกอีกเป็นนัยๆว่าถ้าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยทำอาชีพเกี่ยวกับการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือการลงทุนในรูปแบบใดต่างๆนะคะ ที่มันเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยไปค่อนข้างดีแล้วก็บ่งบอกว่าคุณจะได้กำไรกลับมาเยอะมากเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สาม ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ Be bold and make the first move จงกล้าหาญและเริ่มก้าวแรก ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องปฏิวัติตัวเองเพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆด้วยตัวของคุณเองด้วยความแน่วแน่ หากคุณยังมีความกังวลให้คุณตัดความกังวลนั้นทิ้งไปซะ และเริ่มต้นใหม่ด้วยความมั่นใจของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ยิ่งตอกย้ำว่าคุณเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ เนี่ย คนกองนี้ลักษณะชัดมากๆก็คือความไม่เกรงกลัวอะไรนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Prosperity ความเจริญรุ่งเรือง คุณจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ในอนาคตนะคะ ก็อย่างที่แม่หมอบอก คนกองนี้เป็นคนที่สามารถสร้างฐานะให้กับตัวเองได้นะคะ จึงไม่แปลกนะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณมีความฝันอะไรลงมือทำซะนะ เพราะว่าความมั่งคั่งแล้วก็ความร่ำรวยรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สาม Listen to your intuition ฟังสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณของคุณน่าเชื่อถือและแม่นยำที่สุดในเวลานี้ ฟังคำแนะนำจากภายในของคุณแล้วคุณจะไม่ผิดพลาด คนกองนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากนะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A Blessing on a Homecoming นะคะ ไพ่คำอวยพรนะคะ จะบ่งบอกถึงลักษณะของคุณได้นะ คนกองนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่รักบ้านนะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่บ้านของคุณเองเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีการสร้างธรรมชาติจำลองไว้ที่บ้านก็ได้นะ หรือคุณอาจจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ บ้านของคุณอาจจะอยู่แถวชนบทอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคนนะคะ ชอบทำอาหารท่ามกลางธรรมชาตินะ เป็นไปได้ว่าคนกองนี้อาจจะเป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะคะ ถ้าไม่ทำอาหารเก่งเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ ดูเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ และนี่ก็คือเสน่ห์อันเหลือร้ายของคุณนั่นเองนะ มันคือจิตวิญญาณภายในของคุณนะที่มันโดดเด่นออกมาข้างนอกนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์อันเหลือร้ายของคุณคืออะไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบโคตรมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบกว้างไกลไพศาลมากนะ ที่แม่หมอบอกแบบนี้เพราะว่าคุณได้ทั้ง The Star แล้วก็ Sunrise นะคะ คนกองนี้คุณเป็นคนที่น่าจะมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ หรือถ้าใครยังไม่มีชื่อเสียงบอกเลยว่าคุณจะมีชื่อเสียงในอนาคตแน่นอนนะคะ เพราะว่า The Star แล้วก็ Sunrise เนี่ยเป็นไพ่ของบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ บางคนดังไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ ดวงของคนกองนี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่แน่นอน ความปังและความมันกำลังรออยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะ เพราะนั้นใครที่มีการสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์นะคะจะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักแน่นอนนะคะ คนกองนี้นะคะบอกเลยว่า คุณเป็นคนสดใสร่าเริงมากๆ เต็มไปด้วยพลังงานบวกของชีวิต และเต็มไปด้วยพลังงานของชีวิตที่มากล้นนะคะ มีเสน่ห์มากนะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากรู้จักนะคะ อาจจะด้วยใบหน้าที่น่ารักของคุณ หรือว่าสวยสดงดงามหล่อเหลาของคุณนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้มีเสน่ห์ทางหน้าตา นั่นแปลว่าคุณมีเสน่ห์จากภายในนะคะ หรือว่ามีเสน่ห์จากคำพูดของคุณก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีแต่คนอยากรู้จักนะคะเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งนะ ช่างพูดช่างเจรจาก็ว่างั้นเถอะนะคะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูด เวลาคุณพูดอะไรออกไปอ่ะ มักจะมีแต่คนฟังนะคะ คุณเป็นคนที่มีคารมเยอะอะค่ะ เพราะนั้นคนเนี่ยก็เลยชอบที่จะฟังคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบคิดคำพูดอะไรที่มันแปลกแล้วแหวกแนวกว่าคนอื่นนะคะ มันจึงเป็นภาพจำสำหรับคนอื่นว่า เออ ถ้าเวลา เวลาคุณพูดประโยคนี้ปุ๊บ เขารู้เลยว่าเป็นคนพูดนะคะ คุณเป็นคนที่ดูโดดเด่นอยู่เสมอนะคะ เวลาที่คุณเดินอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือว่ากลุ่มฝูงชนเนี่ย คุณจะดูโดดเด้งแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ มีออร่าของอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันจับจ้องคุณอยู่ มีสปอตไลท์จับจ้องคุณอยู่นะคะ ทำให้คุณดูโดดเด่นกว่าคนทั่วไปนะคะ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ใครอยู่ด้วยก็มีความสุข เป็นคนที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะนะคะ ให้กับผู้อื่นนะคะ ที่สำคัญเลยคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้อื่นได้ดีนะ คนกองนี้เป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่ใครเข้าหาเยอะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นแสงสว่างในชีวิตเขาได้เลยนะคะ เป็นคนที่เป็นไอดอลให้กับเขาหรือว่าเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาเหล่านั้นนะคะ เขาจึงรู้สึกว่าสนใจคุณแล้วก็อยากเข้าหาคุณมากๆอะนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ แต่คุณเป็นคนที่รักความสงบนะ แล้วก็รักความสันโดษ ในบางครั้งเนี่ยมีความเป็นคนอินดี้อยู่ในตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนติดบ้านนะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูโอเพนกับคนอื่นน่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนเรียบๆง่ายๆนะคะ เป็นคนติดบ้านนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกไปไหนอ่ะ ชอบอยู่กับบ้านมากกว่า อยู่กับพ่อแม่ อยู่กับคนที่ตัวเองรัก หรืออยู่กับหมากับแมวอะไรเงี้ย กับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ แล้วก็ชาร์จพลังในตัวเองได้ดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ อาจจะไม่ได้เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ แต่เป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นเสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีมากๆนะคะ แม่หมอมองว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่มีพื้นฐานครอบครัวดีอยู่แล้วนะคะ คำว่าพื้นฐานครอบครัวดีเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงฐานะทางการเงินนะคะ แต่อาจจะหมายถึงฐานะทางสังคมหรือว่า เอ่อ คือเขาอาจจะ คือทางบ้านของคุณเนี่ยอาจจะมีการสั่งสอนมาดีนะคะ แล้วก็อบรมบ่มนิสัยของคุณเนี่ยจนกลายเป็นคนที่มีพื้นฐานทางจิตใจแล้วก็ร่างกายที่ดีมากๆเลย คุณเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ ไม่หวือหวาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะแบบรวยนะคะ มีเงินซื้อของหรูหราแบรนด์เนม แต่คุณกลับไม่ชอบแบบนั้น คุณกลับไม่ชอบความศิวิไลซ์นะคะ คุณกลับชอบความเรียบง่าย ชอบความเป็นธรรมชาตินะ ซึ่งคุณอยู่แล้วคุณสบายใจนะคะ อันนี้มันเป็นเสน่ห์ที่คนอื่นเขาอยากอยู่ด้วยอ่ะ เพราะเขารู้สึกเห็นอีกมุมหนึ่งของคุณแล้ว มันน่าจะสบายใจนะคะ คุณเป็นคนที่กระตือรือร้น ว่องไว กระฉับกระเฉงนะคะ แต่บางครั้งก็เป็นคนดูเข้าใจยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่แม่หมอบอกคุณแอบมีความอินดี้อยู่เหมือนกัน จึงทำให้คนอื่นเข้าใจยากเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่คนกองนี้แม่หมอบอกว่าคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงใช่ไหมคะ ดังนั้นเหรียญมีสองด้านเสมอ บางครั้งอ่ะคุณเป็นคนที่โมโหร้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณอารมณ์ดีๆอยู่ อย่าทำให้คุณร้าย อย่าทำให้คุณโมโห เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณเอาไม่ลงง่ายๆ เพราะคนกองนี้ถ้าร้อนแล้วร้อนเลย แล้วก็ร้อนยาวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ให้คุณอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง รอให้อารมณ์เย็นก่อนนะคะ ค่อยคุยกันนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยแตกหักได้เลยนะคะเพราะว่าคนกองนี้เป็นคนที่ตรงไปตรงมามากๆ ตรงมากจนบางครั้งอาจจะพูดจาโผงผาง หรือว่าพูดจาทำร้ายคนอื่นเพราะอารมณ์โกรธของตัวเองได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็คนอื่นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ควรที่จะไปแหย่คุณเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าทำไม่ดีอ่ะจะเข้าตัวคุณเร็วมากๆนะคะ แล้วก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คนกองนี้ เออขนาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังรักคุณเลยนะคะ ขนาดแบบ วิญญาณต่างๆเนี่ยก็ยังรักคุณเลย เพราะคุณเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี ชอบทำบุญทำทานนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ยึดมั่นในศีลธรรม ไม่ชอบทำผิดศีลธรรมอ่ะ ด้วยความที่คุณอยู่ในศีลธรรมแบบเนี้ย คงเส้นคงวาแบบเนี้ยนะคะ มันจึงทำให้คุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่ดีปุ๊บจะเข้าตัวคุณเร็วมากนะ เพราะนั้นอันเนี้ยต้องระวังนะคะ แล้วแม่หมอก็เชื่อว่าคนกองเนี้ยเลือกที่จะไม่ทำอะไรผิดศีลธรรมเด็ดขาดนะคะ เพราะคุณรู้ว่ามันไม่คุ้มกับสิ่งที่คุณจะทำแน่นอนนะคะ คนกองนี้อย่างที่แม่หมอบอกเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ดีด้วย จิตใจอบอ้อมอารีมีเมตตานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอนคนกองนี้นะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในหลักของความดีนะคะ ที่สำคัญเลยคนกองนี้เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมนะคะ มุ่งมั่นรอบคอบนะ ที่สำคัญมีหัวธุรกิจด้วยนะคะ คนกองนี้นะคะสามารถทำได้หลากหลายอาชีพเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีครบจบในคนคนเดียวนะ มีความสามารถหลากหลายด้านเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่กล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะ คิดเก่งทำเก่งด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวนะ ทำเก่งด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคนที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เลยนะคะ มีความตั้งใจสูงมาก ถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วจะทำให้ได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก และนี่คือความโดดเด่นในตัวคุณนะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าคนกองนี้อยากที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไปสามารถทำได้เลย เพราะว่าแม่หมอมองว่าคนกองนี้ ถ้าไปเอาดีในเรื่องของการเรียนมีโอกาสที่จะได้จบสูงมากเลย อาจจะได้เป็นถึงด็อกเตอร์เลยนะ หรือว่าเป็นศาสตราจารย์อะไรประมาณนี้เลยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะที่ว่าคงแก่เรียนมากๆเลยนะคะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ Conclusion are within reach บทสรุปอยู่ใกล้แค่เอื้อม หากคุณได้ไพ่ใบนี้ แปลว่าสิ่งที่คุณถามถึงกำลังจะถึงจุดสูงสุด หรือเพิ่งจะผ่านพ้นไป และตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้ว หน้าที่ของคุณคือทำให้เต็มที่ แล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะ นั่นแปลว่าคนกองนี้ถ้าทำอะไรอยู่ แปลว่าจะมีสิ่งที่ดีนะคะ หรือว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Decision การตัดสินใจ พิจารณาตัวเลือกทั้งหมดของคุณเพื่อตัดสินใจอย่างมีข้อมูลนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจดัง ดังนั้นพิจารณาให้ดีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้เพราะว่าเอาจริงๆคนกองนี้เป็นคนเด็ดขาดนะ แล้วมันจะมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะไพ่ Oracle ใบที่สาม Abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์มหาศาลจะเข้ามาในชีวิตคุณดังนั้นเปิดแผนของคุณสู่สวรรค์เพื่อเปิดรับสิ่งที่คุณต้องการด้วยความยินดีนะ Bravo นะคะ แสดงความดีคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ความปังและความมันรอคุณอยู่นะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ ซึ่งไพ่คำอวยพรนะก็จะบอกตัวตนของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่คำอวยพรบอกว่า a blessing on growing older นะคะ แม่หมอสัมผัสถึงคนกองนี้นะคะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่สูงส่งนะคะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่แก่กล้านะคะ คุณอาจจะดูโตกว่าคนในวัยเดียวกันด้วยซ้ำนะ อาจจะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ จนคนอื่นเขาแบบ เขาเขาไปไม่ถึงอะ คือคนในวัยเดียวกันเขาเขาไปไม่ถึงในจุดที่คุณพูดถึงอันนี้นะคะ สมมุติว่าคุณเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วเพื่อนคุณก็อายุ ยี่สิบห้า ใช่ไหม แต่คุณอะมีความคิดที่โตประมาณอายุ สี่สิบห้าสิบ แล้วเงี้ย ทำให้คนอื่นเขาเข้าไม่ถึงคุณเหมือนกันในในบางเรื่องอะนะคะ ซึ่งมองว่าเออ ถ้าคุณรักษามาตรฐานตรงนี้ได้อะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าการที่เรามีความคิดที่โตกว่าคนอื่น นั่นแปลว่าเราก็จะไม่ทำอะไรที่มันเด็กๆนะคะ นั่นแปลว่าอารมณ์ของคุณก็จะมั่นคงเหมือนกันนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่โตกว่าอายุจริงๆนะคะ ก็คือมีความโตเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละนะคะ จิตใจของคุณจะเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมาก ไม่มีอะไรมาทำอะไรคุณได้นะ นอกจากตัวคุณเองนะคะ อันนี้คุณต้องพึงสังวรไว้ให้ดีนะคะ เพราะนั้นถ้าคุณจะพังคุณจะพังด้วยตัวของคุณเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อันเหลือร้ายของคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์อันเหลือร้ายของคุณคืออะไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามแม่หมอสัมผัสได้ว่าคนกองนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดีนะคะ มีหุ่นที่ดีนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เลือกแต่ของที่มีประโยชน์ให้กับตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเองประมาณนึงเลยนะคะ หาสิ่งดีๆมาให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินหรือว่าการออกกำลังกายหรือว่าหาสิ่งดีๆมาประเคนให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบและเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะ แม่หมอสัมผัสได้ว่าคนกองนี้นะคะ เป็นคนที่มีลักษณะที่ว่า อายุน่าจะยังไม่ได้เยอะนะคะ ถึงอาจจะเยอะแต่ว่าคุณดูแลตัวเองดีมาก เพราะว่ายังดูมีลักษณะของความเป็นเด็กความอ่อนเยาว์อยู่เลยนะคะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงการมีกำลังวังชาในการทำงาน หรือว่าการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาสิ่งใหม่ๆนะคะ คนกองนี้มีลักษณะของความเป็นเด็ก ความอยากเห็น ความอยากรู้ต่างๆนะคะ ความกระตือรือร้นต่างๆที่มันใช้นิ่งออกมานะคะ คนกองนี้นะคะ เรียกได้ว่าใช้คำว่าฉลาดได้เปลืองมากนะ เปลืองพื้นที่มากค่ะ คือคนกองนี้คือเต็มไปด้วยความฉลาดนะ ไพ่แต่ละใบออกมามีแต่เรื่องของความฉลาดนะคะ ผมบอกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดจริงๆนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมกว่าคนทั่วไปนะคะ เป็นคนที่เรียนเก่งนะ ความจำดี วางแผนเก่งนะคะ ที่สำคัญมีความรับผิดชอบสูงนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยจะทำให้สำเร็จให้ได้นะ เป็นคนรอบคอบ หัวธุรกิจ หัวการค้านะคะ ถ้าคุณไปทำอาชีพเกี่ยวกับทำธุรกิจเนี่ยจะไปได้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นคนกระตือรือร้นนะคะ กล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าลงมือทำคิดเก่งทำเก่งนะคะ เป็นคนที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะ สร้างโอกาสให้กับตัวเองได้เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความตั้งใจสูงนะคะ อย่างที่บอกถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ย ก็จะทำให้สำเร็จให้จนได้นะคะ เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงมาก รักอิสระนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะเป็นคนที่หัวการค้าหัวธุรกิจนะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลย เป็นคนที่มี passion ในการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำงานเก่งมากๆ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคง่ายๆ ดังนั้นคุณจึงก้าวเข้าสู่ เป้าหมายแล้วก็ก้าวเข้าสู่การประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนทั่วไป เพราะคุณเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองเลยนะคะจากที่แม่หมอได้กล่าวมาเนี่ย คุณจะเห็นได้ชัดว่าคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองนะคะ ให้เท่าทันกับงานนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับงานได้เลยนะคะ เนี่ยคือความเป็นคุณที่มันควรที่จะน่ายกย่องมากๆ และคือเสน่ห์ของคุณจริงๆนะคะ ที่มันออกจากภายในออกจากลักษณะนิสัยของคุณเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควรค่าที่จะรักษามาตรฐานตรงนี้เอาไว้นะคะนอกจากนี้นะคะ คุณยังเป็นคนที่มั่นคงทั้งทางด้านการงานแล้วก็จิตใจได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้มีลักษณะแบบนี้เลยนะ ผมไม่ได้ร่ำรวย ผมไม่ได้มีอะไรเลย ผมธรรมดามาก ถึงขั้นแบบใช้เดือนชนเดือนด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่า ลักษณะภายนอกของคุณเนี่ยมันออกมาแบบนั้นไงนะคะ คือบางท่านเนี่ยแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ใส่แบรนด์เนมหรูหราอะไรนะ แต่ว่าภาพลักษณ์ภายนอกคุณก็ยังดูเป็นคนที่มีอันจะกินนะคะ ออร่าความรวยของคุณเนี่ยมันออกมาจากตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณไม่ได้รวยตอนนี้อนาคตคุณรวยแน่นอน เพราะว่าคุณเป็นคนที่สามารถสร้างความฝันหรือว่า สร้างฐานะของตัวเองด้วยตัวเองจนมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยได้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังคิดที่จะทำอะไรอยู่นะคะ ในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการทำโปรเจกต์อะไรอยู่ที่เป็นของตัวเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน และมีโอกาสที่จะมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ เป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิตด้วยความรัดกุมแล้วก็รอบคอบได้ดีมากๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเป้าหมายแล้วก็มองการไกลให้กับอนาคตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ชอบคิดในเรื่องของการลงทุนแล้วก็การทำธุรกิจมากๆเลยนะคะ คนกองนี้นะคะชอบชอบมากในเรื่องของการลงทุนเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นคนที่มีหัวธุรกิจนะ อาจจะเป็นคนที่มีหัวธุรกิจโดดเด่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้นะคะ ที่บ้านของคุณเนี่ยอาจจะทำอาชีพค้าขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ คุณจึงสืบทอดตรงนี้มานะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ เพิ่งมาคิดที่จะทำธุรกิจตอนนี้ก็ได้ อาจจะเพราะว่าความสามารถหรือว่าพรสวรรค์หรือว่าพรแสวงคุณเนี่ยมันทำให้คุณผลักดันตัวเองมาถึงจุดนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปนะคะ ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคาดหวังกับสิ่งที่ลงทุนลงแรงไป ซึ่งเอาจริงๆแม่หมอว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ถ้าเราลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็มักที่จะคาดหวังกับสิ่งที่เราจะได้กลับคืนมานะ มันก็เป็นเรื่องปกติของการที่เราจะทำธุรกิจนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ You and your loved one are safe คุณและคนที่คุณรักจะปลอดภัย มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตและครอบครัวของคุณ ไพ่ใบนี้ส่งข้อความถึงคุณว่าหากคุณละเลยครอบครัวของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรกลับไปสานสัมพันธ์กับพวกเขาอีกครั้งนะ คนกองนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะทำงานหนักจนเกินไปนะคะ บางครั้งอาจจะโฟกัสกับเป้าหมายจนเกินไปนะ ทำให้คุณอาจจะละเลยครอบครัวของคุณนะคะ ดังนั้นใส่ใจเขาบ้างนิดนึงนะ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Be candid ตรงไปตรงมา การแสดงความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญ แม้จะมีความเสี่ยงก็ตามนะคะ คนกองนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าไพ่ยืนยันว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นสิ่งที่ควรทำนะ แต่บางครั้งนะ ถ้าตรงมากจนเกินไปในเรื่องของคำพูดนะ ที่อาจจะสร้างบาดแผลให้กับใครเนี่ย คุณอาจจะต้องปรับตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สาม If you believe ถ้าคุณเชื่อสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือศรัทธา คุณสามารถมีสิ่งที่คุณต้องการได้ แต่คุณต้องเชื่อว่ามันสามารถเป็นเช่นนั้นได้ คิดบวกและจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่คุณหวังไว้ กฎแห่งแรงดึงดูดจะนำมาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นคนกองนี้คาดหวังอะไรไว้ให้ศรัทธา แล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งนั้นให้ได้นะคะ ซึ่งแม่หมอเชื่อว่าคุณน่ะทำได้อยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนที่ถ้าตั้งใจอะไรแล้วเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ ซึ่งไพ่คำอวยพรนะก็จะบอกลักษณะถึงตัวคุณได้เช่นเดียวกัน ไพ่คำอวยพรบอกว่า a blessing to lift sadness นะคะ คนกองนี้นะคะเป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คนอื่นเนี่ย อาจจะมีแค่คนที่สนิทนะคะ ที่รู้ว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาของเขาได้อะเขาจะเข้ามาหาคุณบ่อยๆนะ แต่ต้องเป็นคนที่สนิทนะ ถ้าคนที่ไม่สนิทเนี่ยเขาจะไม่รู้เพราะว่าบุคลิกของคุณเนี่ยบางทีอาจจะดูเงียบขรึมเหมือนกันนะคะ ในขณะเดียวกันคนกองนี้เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหานะคะ เป็นคนที่มี sex appeal ในตัวเองสูงมากๆ คุณดูจากหน้าไพ่อะคือเขาจะเป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงที่มีอะไรอยู่ในตัวเองนะ อาจจะมีความเซ็กซี่ มีของดีอะไรอยู่ในตัวเอง แต่เป็นคนที่ไม่ชอบโชว์นะ เป็นคนที่แบบเก็บเอาไว้ในใจนะคะ หรือเป็นลักษณะที่ว่าเป็นคมในฝักนะคะ คุณจะเอาของดีหรือว่าโชว์พราวของคุณเนี่ยออกมาก็ต่อเมื่อมันจำเป็นเท่านั้นนะคะ ก็นี่ก็เป็นเสน่ห์อันเหลือร้ายของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ